ดีจ้าสวยๆหน่อยค่ะ โอ้คำหมื่นคงหิว
โอ้เสียงใส
โอ้ เสียงแหบนะคะแม่แม่เสียงแหบมหาเสน่ห์นะคะแม่ดูน้องบัวตองของเรานะคะ โอ้บัวตองเสียงแจ๋วเลย นี่นะคะ เราก็ได้ทำความสะอาดนะคะ ล้างก่อนนะคะแม่แม่ กี่ถุงทั้งหมดควรต้ง
นี่ก็5ถุงนะครับผม 500 คะแนนนะครับ
5 ถุงนะคะ 500คะแนนนะคะแม่แม่ ก็ต้องขอขอบคุณแม่แม่มากเลยนะคะ ที่มอบกล้วยให้กับพังคำหมื่นของเรานะคะ
กล้วยสุกอร่อยมากเลยนะครับ
ของคุณแม่อะไรนะ
ของคุณป้าต้อมนะครับ
ของคุณป้าต้อมนะคะ
ตอนที่คำหมื่นออกจากโรงพยาบาลนะครับผม
มาตอนที่คำหมื่นได้ ออกจากโรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าเราก็
เรายังไม่ว่างเนาะเราไม่มีเวลานะคะ
ยังไม่มีเวลาครับผม
เราเพิ่งว่างนะคะแม่แม่ ก่อนที่เราจะให้สาวๆของเราได้ทานนะคะ เราก็ต้องล้างทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ
แต่ว่ามันก็สุกจากเครือนะครับผมอันนี้ก็ตัด
สุกจากเครือนะคะ
ผมไปตัดมาแบบเขาเอาวางไว้ไม่ได้บ่มนะครับ
ไม่ได้ใช้แก๊สเนาะ
ไม่ได้ใช้แก๊สนะครับ
เราไม่ได้ใช้แก๊สเลยนะคะ โอ้เสียงคำหมื่นผายลมด้วย ทั้งหมด5ถุงนะคะแม่แม่500คะแนนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่ แม่ต้อมปรารถนาด้วยนะคะ ขอบคุณขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดั่งใจปรารถนา ร่ำรวยเงินทองนะคะแม่แม่ ตลอดปีตลอดไปนะคะ ดูคำหมื่นนะคะยืนรอแล้วนะคะคำหมื่นบอกหิวแล้ว สีกะละมังหวานแหววมากๆเลยนะคะ สีกะละมังสีชมพูนะจ๊ะของคำหมื่นนะคะแม่ๆเอาสวัสดีจ้าสวยๆหน่อยค่ะ
Thank you ก่อนเร็ว
โอ้คำหมื่นคงหิว
โอ้เสียงใสๆ
โอ้ เสียงแหบนะคะแม่ๆเสียงแหบมหาเสน่ห์นะคะ ถ้ามีกล้วยอยู่ตรงหน้านะคะ
พร้อม
สั่งให้ทำอะไรก็ทำนะคะแม่ๆดูน้องบัวตองของ
Thank you
เรานะคะ
Thank you
โอ้บัวตองเสียงแจ๋วเลย นี่นะคะน้องบัวตองรีบมากๆเลยนะคะ ถ้าเรามีกล้วยหรืออาหารหวานๆอยู่ตรงหน้านะคะ สั่งให้ทำอะไรก็ทำนะคะ สั่งง่ายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดูหน้าตาของคำหมื่นนะคะ
วันนี้ก็คง อิ่มท้องนะครับผม
คงอิ่มนะคะ แม่ๆวันนี้นะคะ เพราะว่าได้ทานกล้วยหวานๆนะคะ
พอดีถูก เขาเรียกว่ารู้จักกับเจ้าของกล้วยเป็นอย่างดีนะครับ ก็เลย
รู้จักกับแม่ค้านะคะ แม่ๆรู้จักกับแม่ค้าเจ้าของกล้วยนะคะ
ให้ราคา
พอดีเขาได้แถมให้เราด้วยใช่ไหมควานโต้ง
ครับให้แถมมาด้วยนะครับ
แถมมาด้วยนะคะเราก็ได้เยอะนะคะ
แถมมาด้วยแล้วก็ให้ราคาถูกกว่าคนอื่นนะครับ
ให้ราคาถูกนะคะ เพราะว่าเป็นร้านประจำที่เราเคยซื้อใช่ไหม
อันนี้ได้ ถุงละ10 หวี
ถุงละ10หวีนะคะแม่ๆหวีละ10คะแนนนะคะ
หวีละ10 คะแนน
วันนี้ที่เราได้ไปซื้อกล้วยนะคะ
เราก็จัดมาให้ 500 คะแนนนะครับ
500คะแนนเราก็จะได้5ถุงถุงละ10หวีนะคะแม่ๆ ก็เป็นความโชคดีของเรานะคะ ที่จะได้กล้วยให้น้องช้างของเราได้ทานเยอะๆนะคะแม่ๆ นี่นะคะคำเหมือนของเราบอกว่าอร่อยมากๆเลย คำเหมือนของเราได้หน้าสวยๆนะคะ ไม่ล้างออกเลยนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็เป็นของน้องบัวตอง นี่นะคะแม่ๆเยอะแยะมากๆเลยนะคะ กล้วยวันนี้ กินให้อิ่มไปเลยนะคะ เต็มกะละมังเลยนะคะ แรกๆรีบนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะช้าเครื่องอืดแล้วนะคะ นี่นะคะ น้องบัวตองของเรา
ดูแย่งครับโอ้โห
ดูนูนะคะ
ยังแกะไม่ทันเลย
แย่งในมือเลยนะคะ น้องบัวตองของเรานะคะ กลัวไม่อิ่มนะคะ
แย่งจากมือเลยนะครับ
นี่นะคะน้องบัวตองของเรานะคะถ้าอยู่นานๆกว่านี้หุ่นคงเหมือนเจ๊คำหมื่นของเราแน่ๆเลยนะคะแม่ๆเพราะว่าน้องกินเก่งมากๆเลยนะคะ กล้วยมีแต่หวีใหญ่ๆเลยนะคะวันนี้นะคะ
กำลัง
สุกพอดีด้วยนะคะสุกแบบ
พอดีเลยครับ
หวานๆเนาะน่าจะหวานๆเลยหวานๆเลยนะคะ
หวานเลย หวานหวาน
ขวัญโต้งบอกชิมดูก่อนนะคะว่าหวานหรือเปล่านะคะ หวานไหมล่ะชิมแล้ว <laughs> หวานนะคะควานโต้งบอกว่ากล้วยกำลังพอดีเลยนะคะแม่ๆ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะวันนี้กล้วย ยั่วๆค่ะ โอ้ดูน้องบัวตองของเราดูใบหูนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะน้องบัวตองบอกอร่อยมากๆเลยค่ะแม่ๆวันนี้น้องบัวตองของเรากับคำหมื่นของเรานะคะได้ทานกล้วยหวานๆอาหารมื้อเช้านะคะเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
อาหารมื้อเช้าเรียบร้อยไปแล้วนะครับ กินไปถึงเที่ยงเลยนะครับ ได้หลายหวีเลยนะครับ
นี่นะคะ หลายหวีเลยนะคะ
ครับอีกถุงหนึ่ง
นี่นะคะ
อีกหนึ่งถุงก็จะ
อีกหนึ่งถุงนะคะเราจะแบ่งครึ่งนะคะ
แบ่ง
เราได้ทานไปแล้วเชือกละ2ถุงนะคะเหลืออีกถุงหนึ่งนะคะเราก็จะแบ่งครึ่งให้เท่าๆกันนะคะ ให้คำหมื่นเยอะกว่าหน่อยคำหมื่นตัวอ้วนกว่า
ลดหุ่นลดหุ่น
<laughs> ขวัญต้องบอกว่าให้ลดหุ่นไม่ลดไม่ได้กลัวคำหมื่นไม่อิ่ม คำหมื่นตัวโตกว่าบัวตอง นี่นะคะ แม่แม่บอกว่าเจ๊สวยยืนหนึ่งนะคะสวยจริงๆใช่ไหมคะแม่แม่ คำหมื่นของเรานะคะสวยยืนหนึ่งเลยนะคะ เมื่อวานนะคะที่เราได้ไปแห่งานนะคะ แม่แม่ในหมู่บ้านนะคะเห็นคำหมื่นบอกว่าเหมือนตุ๊กตามากๆเลยเหมือนตุ๊กตารูปปั้นนะคะ น้องไพก็ได้ยิน หลายเสียงเลยนะคะที่บอกชมคำหมื่นของเราว่าเหมือนตุ๊กตารูปปั้นนะคะ ยืนเคี้ยวแบบฟินๆมากๆเลยนะคะ ดูนะคะเราจะพามาดูคำเหมือนของเราดูใกล้ๆนะคะเวลาเขาได้ทานอาหารหวานๆนะคะ ดูนะคะ สายตา ดูนะคะ โอ้ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ครับ ท้ายนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับป้าต้อมสมปรารถนานะครับ หรือว่าแม่ต้อมนะครับ ก็ต้องขออวยพรให้ ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ คุณรักษาเทวดาคุ้มครองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ท่านมีอยู่แล้วรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับ ผมแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ FC ช่องพังคำหมื่นทุกท่านทุกคนนะครับ ผมขอกราบขอบพระคุณมากๆที่ ส่งกำลังใจมาให้เสมอมานะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ